มามาจ้าพี่น้องมากินกาแฟยามมื้อเช้าบาดที่นี่ป้าก็บ่ได้เข้าดอกจ้าเช้าได้เข้าป่าแล้วหนาวคักบาดนี้ ตกฤดูกาลนั้น หน้าหนาวแล้วเด้บาดที่นี่ ใบไม้นี่เหลืองแล้วก็โลนเต็มพื้นอยู่จ้า เลี้ยวไปทางใดนี่ว่าแดงใจวายเลยใบไม้ก็ได้เนาะ กินกาแฟยามมื้อเช้าถึงตัวตื่นขึ้นมามื้อนี้ก็บ่ได้ไปทางใดยายโสก็ได้ เช้าได้เข้าป่าเก็บเห็ดบาดที่นี่นาก็สิเช้าดำเด้บาดที่นี่ นาก็สิขาวจั๊วะซั่นแหล้วเพิ่น <laughs> เว้าปานเจ้าของขาวเนาะยายโสว่าติว่านะ โอ้ยคนหน้าดำแม่นบ่ไปสร้างเวียกสร้างงานหยังก็หน้าดำคือเก่าพี่น้องเอ้ย ยายโสเฮ็ดอีหยังบ่ได้ไปเก็บเห็ดว่าติ ก็ไปทำงานต่อไปจ้ะพี่น้องทำงานวนไปเนาะ ทำงานแล้วก็สิเตรียมตัวกลับไทยตัวบาดนี้ไปหาชาร์จแบตเตอรี่ไปหาพักผ่อนเมืองไทยตัวบาดนี้เนาะงานเมียๆแล้วก็ไปใช้เงินอยู่เมืองไทยซะแล้วพี่น้องเอ้ยเงินหมดก็มาหาใหม่ซะแล้วล่ะวงเวียนชีวิต อยู่จังซี่ล่ะจ้ะ ก็ยังไคอยู่จ้ะเฮาได้มีแนวหาแนวเฮ็ดเนาะ มาหาเงินเมืองนอกแล้วก็ไปใช้เมืองไทยจ้ะ <laughs> ใช้หมดแล้วก็มาหาใหม่จ้ะเออเป็นจังซี่ล่ะ ถ้าสิบ่เฮ็ดคลิปค่ะสิบ่เฮ็ดคลิปเลยจังซี่ก็ย้านพี่น้องถามหาเนาะจ้ะเนาะบัดสิว่ายายโสหายไปไสบัดสิว่า ก็สิเฮ็ดแต่คลิปเก็บเห็ดจังซี่นะหมดหน้าฤดูกาลเก็บเห็ดแล้วยายโสก็จังซี่ล่ะจ้ะ ชีวิตไปจังไดมาจังไดว่าติว่า อาทิตย์หน้าก็เตรียมตัวกลับไทยแล้วจ้ะอาทิตย์หน้าก็เตรียมตัวกลับไทยแล้วไปหาพักผ่อนเซาเมื่อยก่อน เซาเมื่อยจักนั่นก่อนจักวางจักข้าวก่อนจ้ะ เป็นจังไดเนาะบ้านเฮาได้เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำไปเนาะอยากกินข้าวไหม้เด้พี่น้องเอ้ย <laughs> คืออยากกินข้าวไหม้เจ้าเจ้าก็ยังว่าปั้นห้อยเกียหอมๆคือสิแซ่บเนาะจ้ะเนาะ ผู้ลางคนเกี่ยวข้าวดอแล้วไปเฮ้อ คือท่านได้เกี่ยวแล้วไปจ้ะแม่ห้อยเกียหอมๆนั่นน่ะกินกับเกียซื่อๆก็คือสิแซ่บนะยายโสว่าคิดว่าจั่งซี้นะ มืดไวจ้ะจักสิไปทางไหนมาทางใด คือว่าอากาศอึมครึมอึมครึมอยู่เด้จ้ะบ่บ่เป็นตาออกไปนั่นมานี่เด้บ่คือหน้าร้อนเนาะหน้าเฮาไปเก็บเห็ดบัดแดดสว่างสว่างดีเด้แดดแจ้งตลอดเวลาคันยามนี้บาดนี้ก็อากาศเริ่มมืดแล้วก็หนาวเป็นอึมครึมอึมครึมอยู่จั่งซี้ล่ะ ผู้อยู่เมืองนอกเมืองนาก็บ่เป็นตาอยู่เด้จ้ะถ้าบ่มีแนวเฮ็ดนี่คือบ่เป็นตาอยู่เลยยามนี้ คันหิมะตกนี่ก็ ก็แสงสว่างอยู่หิมะตกเนาะความสว่างของหิมะจั่งซี้นะ หิมะตกนี่ก็สิขาวจันพานยามมื้อคืนก็คือจั่งคือจั่งเดือนหงายบ้านเฮานี่ล่ะจ้ะ เออคันยามหิมะตกนั่นน่ะก็สิเป็นตาเบิ่ง แต่ว่าคันรอๆหิมะสิตกนี่ล่ะเดือนนี้ล่ะ ไปหาเดือนพฤศจิกาเนี่ยโอ้ย เทิงหนาวเทิงมืดเทิงหนาวเทิงบ่เป็นตาอยู่ให้ว่าอากาศอึมครึมจังซี่ล่ะพี่น้อง บ้านเฮาก็ยังว่าอากาศครึ้มแต่ยามฝนสิตกเนาะอันนี้ครึ้มอยู่ตลอดเวลาจังซี่นะมันก็เลยบ่เป็นตาอยู่จ้า บ่เป็นตาอยู่ แม่นแท้ฝรั่งก็อยู่ไผอยู่มันจังซี่นะพี่น้องกินโยเกิร์ตกับอันกาแฟ เฮ็ดงานมีงานเฮ็ดก็เฮ็ดไปจ้ะพี่น้องมื้อใดบ่ไปเฮ็ดงานก็ พุ่นละหาเขาเมืองเขานาเขาอีหยังพุ่นละจ้ะ ง่อมๆเงียบๆอยู่พุ่นละ บ่มีกิจกรรมเฮ็ดคือบ้านเฮาเด้บ้านเฮาบ่อึดแนวเฮ็ดเด้แม่นบ่ ไปหาอยู่หากินไปโว้ยไปเบิ่งคลิปเขาเจ้าอันยกสะดุ้งอันแหม ยกสะดุ้งตึกแหตึกปานจักแม่นบ่อึดแนวเฮ็ดแต่อยู่บ้านเฮาอยู่เมืองนอกบ่มีแนวเฮ็ดเด้พี่น้อง บ่มีแนวเฮ็ดเด้อยู่เมืองนอกน่ะนอกจากไปเฮ็ดงานแล้วก็เข้าบ้านจังซี่ล่ะ อืมเฮ็ดแนวอยู่แนวกิน บ้านเฮาบ่อึดกิจกรรมเฮ็ดแม่นแท้ ผู้ใดดูไปดูมาเนาะจ้ะเนาะบ่อึดกิจกรรมเฮ็ดท่านได้แพ็คอยู่จ้าว่าสิกลับอาทิตย์หน้า หัวก็ซักผ้ายายโสก็ได้ถ้าให้ผ้าแห้งก่อนยังสิแพ็คกระเป๋า อันงานตารางงานเพิ่นว่าซั่นก็หัวหน้าก็ให้งานตารางงานจนว่าฮอดมื้อกลับพี่น้องเอ้ย จักสิเอาเวลาใดแต่งของแต่งหยังซั่นเด้ตารางงานก็ ตารางงานยายโสก็ได้เฮ็ดจนว่าฮอดมื้อกลับไทยกักว่านี่แหม่ปาติโทบักโม่บักแตงแต่ก็บ่รวยดอกพี่น้องพอได้กินพอได้กิน เอาคลิปนี้ก็บ่มีหยังพี่น้องมาทักทายกันซื่อๆขอบคุณหลายๆผู้ที่เบิ่งแต่ต้นจนจบเนาะจ้ะเนาะขอบคุณผู้ที่เข้ามาติดตามชีวิตยายโสด้วยจ้ะเด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้า
눈 뜨면 눈부신 아침 햇살과 모닝콜로 너와 시작하는 하루, 마치 내 인생의 포커스가 지금에 맞춰진 걸까? 따뜻한 모닝커피의 향기가 오늘 하루도 날 기대하게 만드는 걸.